หลังไหนนะ ใช่หรือเปล่า
บ้านวินดี้เจอแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ไม้นะคะ จะพามาชมบ้านวินดี้ในโครงการซีรีนนาราพูลวิลล่าชะอำค่ะ เดี๋ยวไปด้านในกันเลยนะคะ
เราอยู่กันที่โครงการซีรีนนารานะคะ โครงการนี้อยู่ใกล้ทะเลเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นริมสระว่ายน้ำนะคะ นี่เลย น่าเล่นมากๆ ว้าว
เข้าสู่ห้อง Living Room ห้องนี้มีกิจกรรมให้ทำไม่ว่าจะร้องคาราโอเกะหรือโซนโต๊ะพูลให้คุณลูกค้าไว้ทำกิจกรรมด้วยนะคะ มากันที่ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนนี้ติดกับริมสระว่ายน้ำด้วยนะ ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วย การตกแต่งเนี่ยบ่งบอกถึงความใส่ใจของเจ้าของบ้านมากเลย และเราไปดูกันที่ห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ห้องนอนนี้ก็ใหญ่มากเลย มีสองเตียงสามารถนอนได้สี่คน แล้วก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ ส่วนห้องนอนนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom ที่อยู่ติดริมสระว่ายน้ำอีกหนึ่งห้อง เป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่เราชอบมากเลยค่ะ มีมุมน่ารักน่ารักไว้เยอะเลย
วันหยุดนี้ต้องมาพักแล้วแหละที่บ้านวินดี้พูลวิลล่าชะอำนะคะ ว้าว ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับบ้านวินดี้พูลวิลล่าชะอำวันหยุดนี้อย่าลืมมาพักผ่อนกันนะคะ